เนี่ย
แล้วแม่งเวลาหน้าฝนน่ะมันจะไม่ลื่นกว่า
ตอนนี้นิ้ว
เฮ้ยกูเอาตรงกลางนี้ดีกว่าช่วยกันดัน
นี้เหรอ เออเนี่ย
ตอนแรกขึ้นตรงกลางก่อนแล้วก็มาลงตรงนี้
เออ
ขึ้นตรงกลางมา แต่ขามึงจะไม่ถึงเอาไม่มากลางเนี่ย
มึงจะขึ้นนี่เหรอ
ไม่มากลางนี่ก่อนแล้วมาลงเนี่ย ไหวเลยตรงเนี้ย
โอ้นี่ชันไป
โอ้ไม่ไหวอะเกิน
ชันชันนะนิว
ทำตัดเลยวะ เนี่ยมึงขึ้นนู้นเนี่ย
ยังไงเอนดูโรอะ
ว่ามาอย่างนี้แหละ
เอนดูโรครับ
เลยเลยเลยค่อยๆถอย
ทางเดิมนี่แหละ
ขึ้นกลางขึ้นกลางนี่มา
ขึ้นกลางแล้วลงเนี่ย
มามากูดันอยู่
เอาเลย
ปล่อยปล่อยมัน
พอเจ้าเบเจ้า
ยอมแล้ว
แล้วเวลาเบรก
ยอมแล้วจ้า
ทางดีๆมีไม่ขึ้นน่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ว่าขึ้นล่องง่ายกว่าปะ
สองฟาสดิ
ไหน
อย่างน้อยขามันถึงสองข้างด้วย
เออป่วยเอ้ย
ลองไหน
เข้ากลางเนี่ยอย่างน้อยขามันถึงอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ว่าขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยดันเพราะว่าทางมันขึ้นง่ายกว่าไง เอาเลย
น้ำมันไม่ลงเว้ย เลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไปไป
เลย
ไปไป
ไป
ไป
หลังไว้
ไปไป ไปไป
เตรียมตัว
สายไปสาย
เหนื่อยรถไอ้ป่องไอ้รถใหญ่อะ
เฮ้ยตังใครทำอะไรอย่างงี้วะ
อืม
น่าจะล่วง
โอ้ตังใครโอ้เละอยู่แล้ว
ก่อนเลยมึงอ่ะ
สองใบเลยมั้ง
เฮ้ยกูปิดกระเป๋าไว้ตอนดูดิ
ตังค์เยอะด้วยอะ เฮ้ยเอาตังค์พี่โอ๊ตมาลองได้เนี่ยหลุมเนี่ย
น่าจะช่วยยกประมาณนี้แหละ
เออ
เอาหินลองไหม
เฮ้ยช่วยได้จริง
เออ เออเนี่ย
กูลองแล้วเนินตรงนู้นอะ ตรงที่มึงติดขอนไม้อะตั้ม
อ๋อ เออได้อยู่
เนี่ย มันแบนเนี่ย
ลองมันรีบใส่หน้าดิ
ตั้ง
เฮ้ยเนี่ยมาช่วยขนาดข้ามนี้แล้วก็
เก็บรถดีกว่า
ไป
ปล่อยแล้วจะดันขึ้นเลย
เดี๋ยวปล่อยกูลงก่อน
มึงนั่งขึ้นเลย ไม่ต้องขาลงแล้ว
ยืนยืน
อย่าให้ดับโอ้โห
เอา
เอาดันดันดันนะ
ชิบหายแล้ว
เฮียขอปล่อย
มามา
ดินดีกว่า
เอาดัน
ระวังท่อเด้อ ทอด
เป็นไงล่ะมึงอ่ะ
เอาอย่างนี้บิดขึ้นเลย
อุ้ยเฮียท่อดาดเดี๋ยว
จานนี้บอกมันเถื่อนดิ
ตัวเองทางก็ไม่รู้จะ
ท่อดัด
ดูหน่อย
ใคร ท่อดาด
กูแสบ
โดนแน่ รถใหญ่ขึ้นยาก
โอ้รถผ่องเนี่ย
โอ้มันจะมีโหดกว่านี้อีกไหมเนี่ย
มีอย่างนี้แหละ มันไม่มาขนาด
ก็ว่าอยู่ทาง
ไปเร่งไปเร่งไปเร่งไป
ไปไป
เร่งหน่อย
ไปไป
เร่งหน่อยเร่งหน่อย มา
ข้างหน้าอย่างนี้เลยแต่มันไม่ก้อนใหญ่ขนาดนี้
เป็นไงล่ะสิบกิโลเขาขึ้นกันครึ่งวันนะเป็นไง
อย่างนี้แหละ
แล้วก็ถามกันได้ทำไมสิบกิโลขึ้นครึ่งวัน นี่แหละ
ที่ประคองไอ้ของตรงนั้นนะขาเขาถึงแล้ว
ลงตีลังกา
โหดีนะมีกาดแข็งอ่ะ
มืด
แตกแตกเหมือนไอ้นั่นแตกอะ
มืดนะ
เอ็มก็กลับไปหายโอ๊ต
ถ้าแตกอะ ที่ใน
ไม่ได้
ได้ติด
ในกลุ่มอะ
ลองแล้ว
เออนี่แหละ
ไม่ได้
นี่แหละ
อันนี้กูล้มแน่เลย
เออไป
เฮ้ย
เดี๋ยวดันให้
เดี๋ยวกูคอรถให้
มีคนประคองอยู่ว่ะ
ไป
มืดนะมืดเลย เออ
ไปไป
ไป
ไปเพื่อน
ไปเออ
ไปไป ไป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 เลยไป
เร่งหน่อยเร่งหน่อย ไอ้ป่องจำเบรกหน้า
อุ้ยสเตอร์ใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ๊ตคนเดียวก็ได้มั้ง
เป็นไปได้ไงกูขึ้นได้ง่ายง่าย
เฮ้ยมันต้องปล่อยส่งไอ้เหี้ยถ้ามัวกลัวนะมึงเอ้ย
โหดไหม
กูรู้แล้ว
เฮ้ยมึงปล่อยส่งๆไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูจะตกเข่านะครับ
ใช่เลย
เออ
เฮียวันหลังว่าถ้าจะไปที่แปลกไปทางง่ายกว่านี้ว่ะ
มันปุ๊ด
ไม่ไหวว่ะ
เนี่ยสุดเศษไอ้สัส
รอทางนี้
น้ำจะพอกินเปล่าไม่รู้เนี่ย
มันเนี่ย
ได้พอโต๊ะจะหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยพอแห้งเลย
ดูอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาน้ำล้าง
หมดเยี่ยวพอดีเลยต่อ
สวัสดีต้องใช้น้ำอุ่น
เยี่ยวแล้วต่อยละ